คอม combo นะไอ้กันไอ้กัน skill หนึ่งปุ๊บมันกระตุกปุ๊บมึงโยนเข้าตัวกูกูถ่ายเข้าป้อม จี จี
ขอดูอีกทีแล้วกันนะกูไม่เคยกูไม่เคยมั่นใจเลยไทนี่นะ
ไม่เป็นไรลองลองไปลองเล่น
เออ
เอ้าเฮียเพื่อนแย่ว่ะ
ปล่อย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 
ยังไงมึงก็ตายอยู่ดิ ไอ้เหี้ย
เข้าขั้น
ไปเอาโดนมันทันไหมเนี่ย ไปเอาโดนมันทันไหมเอ่ย
เข้าขั้น เข้าขั้นแย่เม็ดเลยด้วยซ้ำเมื่อกี้
แย่เม็ด
เอฟ ตายไหมวะไม่ตายปล่อยปล่อยปล่อย
โยนมา แค่นั้นแหละน้องชาย เฮ้ย
โอ้ยพี่
เหี้ยเซอร์ไพรส์ว่ะ
กูต้องตีโอ้โหเซอร์ไพรส์ครับคุณแม่
มีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์
<laughs> กูเห็นมึงน้อยไง
โยนมาโยนมาโยนมา แค่นั้นแหละน้องชาย แค่นั้นแหละน้องชาย สบายสบายปะวะ
ไอ้นกสองหัว มึงมันตอแหล
เอาใหม่มึงมึงพร้อมเมื่อไหร่มึงโยนมึงพร้อมเมื่อไหร่มึงโยนเข้ากูแค่นั้นแหละ
กูได้อีกครั้ง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ลักพาตัว
ลักพาตัว ลักพาตัว ดักหน้าดิ เอ้ยไม่ตายเหรอ
ตายไหมมึงมี shockwave ปะ
ตาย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 สี่วิสามวิ
บอกให้ได้
ไปนั้นแหละ
กูโยนให้มึงได้นะมึงมีปะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
อุ้ยเหี้ยถึงตายว่ะ
โอเคตายอยู่ดิ
โทษทีโทษที
ไม่อะไรไม่อะไร
กูรอดกูรอด
ไอ้เหี้ยมีองครักษ์พิทักษ์ว่ะเย็ดแม่วะเหมือนกัน
<laughs> เหี้ยเอ็นไอ้เหี้ย
แบบห่างๆเยอะ
เอ็น พี วะนี่ไม่เคยมีข่าวจากไอ้เหี้ยปื้มเลยนะกูบอกแค่นี้แหละ หรือมันว่าที่มืด
อะไร ไม่ใช่ไอ้มอบิดมิด
นะ
เอ้า
ไอ้ดีเอ็นพีนี่มาอยู่กลางแล้ว
อ๋อ แสดงว่าคือบนเหรอ
ไม่รู้ใคร
บนคือบน
ไม่แจ้งสักคำอ่ะไอ้เหี้ยหายไป แม่งว้ามาตายตลอดอ่ะไอ้เหี้ย กูเหลือจะเชื่อชิบหาย เอฟแต่กิโล
โยนมา
มึงลองโดนไปนะ สวย
น้องรักพาตัวน้องน้องชาย
มึงทำได้แค่ยื้อเวลาเท่านั้นแหละ
น้องชายน้องชาย น้องชายลักพาตัว
ยื้อเวลาเท่านั้นแหละแปดวิแปดวิไล่ไปไล่ไปไล่ไป
น้องชายลักพาตัว
ลอง เอ็น พี อ่ะเรา เอ็น พี วับอ่ะสามวิสอง หนึ่งเอาวิ่งวิ่งกลับหลังมึงกลับหลังมึงกลับหลัง
ไม่มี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 
ไอ้มอบิด อ๋อไม่มอบิดกลับมา
สวย
อาพีแม่งไปเลย
ผมต้นเกมอะได้หมดแล้วไอ้ผมไปล่างนะเอฟเดี๋ยวกูมา
เอาเลยไปบนไม่ใช่เหรอ
เออเออ มึงเรียกนี่ว่าลูกไอ้ปื้มนะเอฟเอารูด้วยนะ
ได้ได้ได้
กูไปล่าง
ขอเคลียร์คลิปก่อน
อันติไทนี่คืออะไรวะ
โอ้ยแม่เหี้ยมัน
ไอ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องอัพไม่ต้องอัพมัน
เอาอีกกูเลย
มันเอามันเอา
เป็น
เปลี่ยนร่างแปลงร่าง
โอเคกูไม่ไปแล้ว
แปลงร่างให้
เอฟกูขอแล้วกันเวลอะมึงเวลหกแล้ว
เออ
มึง shockwave ทีหนึ่งดิ
มึงต้องเดินมึงมึงต้องเดินแอบอ่ะมึงเดินอย่างเงี้ยยากเฮ้ย
กูโยนไหมกูโยนไป
เอาไอ้เหี้ยนี่เอาไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ย
ถอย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 ยึกยึกยึก
ยากอยู่นะ
มันมันหนืด
มึงต้องเดินแอบอ่ะ
เออ เอฟเอฟกูได้เอฟ
เอาเอาดิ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 โยนมา แค่นั้นแหละน้องชายแค่นั้นแหละน้องชาย
ไม่เคยจำไม่เคยจำไม่เคยอะ
อุ้ย กูตัดกูตัดต้นไม้ให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ
ไม่เคยจำแล้วก็ไม่เคยแจ้ง
ไดโนเสาร์หายไดโนเสาร์หาย
เฮีย ไอ้พวกนั้นไม่เคยจำไอ้พวกเราแม่งไม่เคยแจ้ง เฮีย กูจะเกลื่อม แต่กูเป็นแท็ก
เวลหกแล้วเวลหกแล้ว
ครับอันนี้ไม่อยากรู้
ขอบคุณมากที่แจ้ง
ไม่อยากรู้อันนี้ เอฟเอาเอฟเอาเอฟเอาเฮ้ยได้ไหมวะ
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวกูแอบเดี๋ยวกูเดี๋ยวกู smoke อ้อมหลังมันไปนะ
เออเอออ้อมหลังมา กูมีอาร์พีกูมีอาร์พี
ไดโนเสาร์หาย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 
เออ อืมเป็นมิดเหรอ
อืมไดโนเสาร์มิด
เฮ้ย
เอ้ยมึงมึงอย่า
ไปแล้วเหรอไปบนเหรอ
อ้าวเหี้ยแต่
มึงอย่าแลมมึงอย่าแลมบอมมึงอย่าแลมบอมเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูอ้อมหลังไป
ไปบนมันไปบนมันไปบน
แค่ได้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 
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เอ้ยเอามันเอ้ยเอามัน มึงเดินไปเดินไป
เอาเดี๋ยวโยนมา
ใครมาเหล่าไอ้เหี้ย
สวย ไอ้ไอ้นี่หายนั่นเรียนกู อะไร
Killing, killing spree. Double kill.
นี่
Tiny Airline Tiny Airline
มันแซ่ ส่งบินถึงที่อ่ะไอ้นี่แอร์ไลน์กูอ่ะ
เออ
การบินไทย
เอ้ยกูจะบอกว่ากูมีบิงละเดี๋ยวเดี๋ยวได้เล่นหนุกนะเออเดี๋ยวเล่นหนุกแน่สัส
แห่งไทย เอาไอ้เหี้ยนี่ต่อเลยมา
เอาเลยละกันเอาเลยละกัน
ไปเลยไปเลย ตายไหมสวย
ตายตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมังไดโนเสาร์มา
โอเคมึงกูกูตายแทนได้หนีได้
ไดโนเสาร์มา กูมี อาร์ พี เล่นเปล่าไอ้ปื้ม
เบิ่มมาได้เบิ่ม
ยังไง
เอ่อ
มาได้ป่ะมาได้ป่ะกูมีกูมีกูมี
ล่างกำลังไปกำลังไปล่างล่างล่างกำลังเอาเลยเลย
มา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  เดี๋ยวส่วนเดี๋ยวส่วน
Your top
มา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 
ดันมานี่ดันมานี่
เอ้าเจ็บแหม่ม
อีเอฟอ่ะแม่งไม่ทัน
เฮ้ยเชี่ยวกูอัพอันตีไปแล้วขอโทษ
There's trouble at your top tower.
มือลั่นในเหี้ย
ระวังระวัง
มือมันลั่นไปเอง
Your middle tower is under attack.
ลากมาถึงที่เลยน้อง
ไอ้เหี้ยกูเอาวละไม่โดนหรอวะ
เนเจอร์
แค่พี่หนึ่งบนนะไม่ใช่
เนเจอร์อยู่บนเนเจอร์อยู่บน
Your middle tower is under
พี่หนึ่งบน
อะไรนะ
attack.
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เหยียดแม่แม่งมันเดินพอดีไอ้สัตว์
ตายปะ
Your top
เอฟไม่ตาย
ตายตาย โอ้โห
โอ้ไม่กล้าขึ้นว่ะ
ไอ้เชี่ยไม่ตายจริงเหรอเออ
ตาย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 
กูไม่มีมานา
เพื่อเอาเปล่าเดี๋ยวอาพีได้
เอา
สู้สู้สู้ไป
เอา
สวยตะกิโลตะกิโล
Double kill.
สวย
กำลังกำลังกำลัง
เหี้ยอยากมีบอลเฮ้ยดูดูดูอยู่นี่ดูอยู่นี่ดูอยู่นี่ เอาดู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 อยู่ป่าล่างดูอยู่ป่าล่าง
ไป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 
อืมกว่าจะอยู่กับที่ใน
อืมอืมอืม
มึงค่อยมาเสริม
ตายเลยวะ
อะไรวะ
ตายเลยเฮีย ไม่ทันทำอะไรเลย
ถ้ามึงเล่นโดแมทนี้มึงจะเป็นรู้สึกยังไงเว้ย
เอ๊ะเน่เน่เน่เฮ้ยมันมาสองคนสองอ้วนสองอ้วนสองอ้วน
กู
มีอาพีมีอาพีได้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 
บิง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 มันบิง
ไปเลย ให้มันใช้ลาเวทเลย
มันมันพุ่งแล้ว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 
เราเวทยังเราเวทยัง
ไอ้เหี้ยสองร้อยเก้าสิบเดี๋ยววะ
จะมานี่มา
ดันไม่ได้โดนโดนเฮียอะไรไม่รู้
ไอ้เหี้ยเนี่ย
ไล่แม่งเลยได้แม่งเลยได้แม่งเลยกูมากูมา
โอดีแมน
ตายแล้ว
เช็คบินเดินเลย
อัลตราคิวที่มันเห็นเรา
เดินมาทำบ้าเลยวะ
ไอ้นี่นี่ เช็คของเอ้ยมีสโมกอ่ะ
พี่หนึ่งตีนี้ก่อนนะ
กูเห็นคนตรงเนี้ยกูเห็นคนตรงเนี้ย
ไอ้นี่มีไอ้นี่มีจะจากิจากิจากิ
โอเคโอเค มันน่าจะมามาแก้หวาน
เฮ้ยแตกแตกแตกมันแตก
แนวนี้อ้วนอ้วนอ้วนท้ายอ้วนท้าย
นี่นี่นี่ กูจะโยนให้ปื้มไอ้เหี้ยแม่งมานี่ได้ไงวะอยู่ที่เดิมเลยครับ
ตีป้อมพี่หน่อย
อยู่บนกันอะไอ้จะกิโลอะแปด
จากิจากิจากิ
วิแปดวิมึงเป็นลากมาก็ได้วิ่งกูแปดวิ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาเอาเอาพวกเฮียนี่ก่อนกูเอาเฮียนี่ก่อน
บิงลากหน่อย
โดนอะ
อ๋อโอเค
เอฟกูโดนได้เอฟกูโยนได้
ถอยกลับมาไม่มีนะ เอาเดี๋ยว
ต้องรอต้องรอมันออกมา เอฟไปดิ
เอาโยนโยนมาใส่กู กูได้กูได้แค่นี้แหละกูได้แค่นี้แหละไม่มีมานาไม่มีอะไรเล่นละ
มีคนมา
มันดื้อเหรอ
ถอยก่อน
อะ
ถอยก่อนถอยก่อน
เอาเลย
ไอเวนอมสดจัดเวนอมสดจัด
นี่ไง
โดนยกโดนยกเพื่อนเราโดนยก
เอาไปแล้วเหรอกลับแล้วเหรอ
โดนไงเหี้ยไปดิ
เอฟมานี่เอฟทางนี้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 
ไม่มีมานาไม่มี skill ไม่มีอะไรเลย
กูก่อนเดี๋ยวกูจัดการเอง
มี
พอแค่นั้นแหละ
หายคู่ไอ้สัตว์
ไม่มีไม่มี
หนึ่งตีป้อมให้หน่อย
ไอ้กูมีขนมให้กินอีกแล้วเนี่ย
อยากเห็นขนมตายไหม
เฮ้ยเฮ้ยข้างหลัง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  ต้นไม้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 อยู่หลังต้นไม้อยู่หลัง
ให้มา
ช่วยกูหน่อยดิ
กำลังไปกำลังไป
เดี๋ยวกูไปก่อนนะเอาไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรู้
นะ โน้โน้โน้ทีมทีม ไปที่นี่ไป
อุ้ย
โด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  เพิ่มเป็นเมลเพิ่มสามวิเดี๋ยวกูโยนให้สามวิเดี๋ยวกูโยนให้
เอ้าโยนให้กูอ่ะ
เออเอาไปเลย
เหี้ย
ป้อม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  พี่หนึ่งตีป้อมไปไหน
กูลูกมือเรียกไอ้ปื้มไม่เหี้ยโยนให้กูไอ้สัสกระป๋อง
ไอ้เพิ่มมันอยู่ใกล้อ่ะ
Devils are attacking your top tower.
มันดื้อ
เฮ้ยกูมีวินวอล์กนะกูมีวินวอล์กนะ
นี่รอรอเนี่ยมันหลุดนี่มันหลุดนี่มันหลุดนี่
เออไอ้ดีมตีเย็ดให้หมดเลยพวกเหี้ยเนี้ย
เฮ้ยอะไรอะ
อุ้ยเหี้ย
อะไรอะ อะไรอะ
อู้อู้
อะไรอะอะไรอะอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
อู้ อู้ อะไรอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
อู้ว้าว
ตีป้อมก่อนตีป้อมก่อน
โอ้โห
อู้อู้
โอ้โห แม่งรวมตัวกันโดยไม่ได้นัด
The enemy's top tower has fallen.
หมายสัตว์
เหี้ยผสมปะเนี่ย
ป้อมป้อมพี่หนึ่งตีป้อม
ดูก่อนก็ได้
ไม่มีอาไม่มีพีนะเฮ้ยอะไรอะ
เอาเลย
อุ้ยติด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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเดินเจ็บแสบ
โอ้ยเจ็บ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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตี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 ป้อมตีป้อมพี่หนึ่งตี
ว่าอยู่บ้านแล้วจีจี
มึงอย่าเชื่อใจมันไอ้สัตว์ จีจี
ไอโซโลเซอร์
They're attacking your bottom tower.
จีจี มันบอ กว่า
The enemy
มัน
กูเกมกูโคตรจะขี้แพ้
just lost their middle barracks.
บอกงี้แม่งโคตรน้อยใจ
ตัดพอตัด พอ
The enemy's
พอตัดพอ
แม่งโดนแอร์ไลน์
middle barracks have
โลชั่น
เข้าไป
fallen.
โลชั่น
ท้อเลย
แล้วก็ไปทำ
Your bottom tower is under attack.
ไอ้เหี้ยมีตัดพ้อด้วยวะเพิ่งเคยเจอ
มันไม่ได้เล่นเลยนะ
Your bottom tower has
โลชั่นโลชั่นโลชั่นบนโลชั่นบนไปเอาไหม
น่าสงสารมาก ฆ่ามันจนสงสารมันอะ
ไปไปไป
กูกับเอสแม่งแอร์ไลน์ทั้งวันอะ
โอ้โหตีโคตรนานเย็ดแม่
ได้โอดีมันไปไหนนี่จะแม่โอ
เออ้ ไอโอดีมันไปยืนชักว่าวอยู่คนเดียวเย็ดแม่เขาตี
เอาไม่ไหวเหรอ
โอ้โห
กันตั้งนานเลยไอ้เหี้ย
มามามากูเอาเอง
โว้ย
มึงเอาเองเหี้ย
กูเลยเอาไอ้สัตว์
ไม่ต้องไม่ต้องทาร่าของมา
มันมีคนตรงนี้เอ้ยเอาเดียวดิ
Roshan goes about this immortality thing all wrong.
ไปไปไป
อืม
กระทืบเท้า เอ้า ไอโฟโดนอะไรวะ
ไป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 
ไอ้สัตว์กูโดนเบ็ดเมลตาย
ไอโฟ อ๋อ
Middle tower
ไอ้จิ๊ด
ก๊อก
is under
อยู่นี่ไอ้
สองอะ
attack.
จิ๊ดอยู่นี่มึงขึ้นไป
อ๋อเอา
See your middle tower?
เอาไอจิตอยู่ที่ปื้มเหรอเอา
No, you don't, because it's gone.
พี่หนึ่งเอาให้ กู
ให้เหี้ยอะไรมันหุบกูไอ้สัตว์
<laughs> มึงมันเหี้ยจริงไอ้ปื้ม
Radiant just fortified their structures.
โอ้ตั้ง
ไม่มันอะกดสโมก
นู่นนู่นเจอแล้วนู่นเดียมซีเจอแล้ว
โน่นพี่หนึ่งพี่หนึ่ง
วัด
โอ้ยอุ้ย
เดือดเดือด
โอ้ย
อืม
อืมกินไก่อ่ะ
อืม
ไอ้ดิวอีกดิ
จริงปะเนี่ย ตัวจริงตัวจริงตัวจริงเอ้ยอ้วนตัวจริงไอ้อ้วนตัวจริง
ตัวจริงเหรอ
อืม
เอ็มซีล่าค่าฟัน บ้าไปแล้วโรนะ
ทดไปทดสอบไปทดสอบ
ไหนใครอีกใครเอาอีก
Dire victory!
ไทนี่
อี
แอร์ไลน์
<laughs>
อาโรเจอร์จนสงสารมันอะ
ไม่หือไม่อือเลยฝั่งนู้นนะ
อืม
สู้ไม่ได้เลย
ฝั่งนู้นแม่งไม่หลับฝั่งเราแม่งไม่แจ้งกูรู้แค่นี้แหละ
เออ
เอ็นพีแม่งว้ามาเราบันไลตลอด
เจ้าประจำด้วย